สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดนะคะ ก็จะมาแบ่งปันนะคะ การโปรแกรมจิตนะคะ สั่งจิตดึงดูดเงินล้านนะคะ กฎแรงดึงดูดนะคะทุกคน ให้เรารู้สึก ให้เราสั่งจิตตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าต่อไปนี้นะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราอย่างมากมาย ให้เราดูก่อนนอนค่ะทุกคน ให้เราดูภาพเงินก่อนนอน ทุกครั้งที่เราเจอเงินค่ะ ถ้าใครอยากจะมีเงินเหลือเฟือนะ ต่อไปนี้มีแต่ความเหลือเฟือ มีแต่ความร่ำรวยให้เราคิดบวกกับเงินทุกเรื่อง คำพูดลบๆที่เราเคยพูดกับเงิน ให้เราเลิกพูดเลยค่ะนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูพี่นิดขอไม่พูดนะคะ ให้เราเปลี่ยนคำพูด เป็นคำว่า ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันมีดวงจิตอัจฉริยะ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ฉันมีความสุขทุกครั้ง ฉันมีความสุขที่ได้รับเงิน ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันเนรมิตเงินได้ เงินหาง่าย และเข้ามาบ่อย มือของฉันหยิบจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทอง ฉันบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันมีเงินเหลือเฟือ เงินเข้าทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ก็ได้เห็นเงิน การโปรแกรมจิตแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกมีเหลือเฟือ คุณจะไม่รู้สึกขาดแคลน คุณจะไม่รู้สึกไม่มีนะคะ ถ้าคุณโปรแกรมนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมั่งคั่ง จะทำให้เราภูมิใจกับเงินที่มีอยู่ แล้วเราจงลงมือทำ ทำยังไงก็ได้ให้เราหาเงินได้เยอะๆ ตามที่เราต้องการ ทำจิตใจให้สะอาด หรือนั่งสมาธิสวดพระคาถาเงินล้านก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราก็มองรูปเงิน เราก็รู้สึกว่าอาชีพที่เรากำลังทำอยู่นี้ สร้างคุณค่าให้กับผู้คน การที่เราออกมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน จะทำให้ผู้คนมากมายที่เขาได้มาเจอเราโชคดี มีชีวิตการเงินที่ดี แล้วตัวเราเองก็มีความสุข แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลก็จะให้ของขวัญให้ความมั่งคั่งให้กับเรา ถ้าทุกคนรู้สึกขาดแคลนนะคะ ทุกคนถ่ายรูปเอารูปเงินเนี้ยไปติดที่บ้านได้เลย แล้วรู้สึกว่าเราอีกสักวันหนึ่งเราจะมีเงินเยอะๆแบบ ให้เราคิดว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้สำหรับเรา การที่เรากำลังทำขายของออนไลน์อยู่นี้ มันทำให้เรามีรายได้มากมายมหาศาล หรืองานหรือคลิปที่เราทำช่วยเหลือผู้คนนี้ จะทำให้เรามีรายได้มากมายมหาศาล สิ่งที่เรากำลังทำอยู่กำลังส่งต่อเรื่องราวดีๆ แล้วเมื่อเรารู้สึกกับเงินดีมากเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นเงิน เงินจะวิ่งเข้ามาหาเราเยอะมาก ไม่เชื่อนิดแนะนำให้ไปดูเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดได้เลยค่ะนะคะ ที่มีคนกดติดตามเป็นล้านๆคนนะคะทุกคน